ดูผลในการแข่งขันของฟุตบอลดิวิชั่น 2 ในช่วงนัดสุดท้ายของเลกแรกเมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าสมุทรปราการนั้นเปิดบ้านเอาชนะจันทบุรีจบที่ 4 ในเลกแรกของโซนตะวันออกครับการแข่งขันของฟุตบอลลีกภูมิภาคเมื่อวานนี้ครับกับดิวิชั่น2โซนภาคตะวันออกครับนี่คือประตูขึ้นนำ 1-0 ของเจ้าบ้านนะครับที่ยิงโดยเดวิดเมกิทกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษครับนาที 59 ครับเป็นช่วงของครึ่งหลังหลังจากครึ่งแรกนั้นยังคงเสมอกันอยู่แบบไร้สกอร์0-0ครับ ทางด้านลูกสองครับก็มาในช่วงท้ายเกมนาที 84 จากจังหวะลุยเข้าเขตโทษครับแล้วบอลก็หลุดมาถึงพรชัย พูลผลครับไปกองหน้าสำรองเพิ่งจะเปลี่ยนตัวลงมายิงปิดท้ายครับให้กับสมุทรปราการนั้นเอาชนะจันทบุรีไปได้ 2-0 เก็บ 3 แต้มเต็มไปได้อย่างสวยงามและแมตช์นี้ครับมียอดจำหน่ายตั๋วรวม 22,320 บาทและยอดจำหน่ายของที่ระลึก 7,830 บาทครับ หลังจบเกมโค้ชโจ้อุทัยสุริเมืองกุนซือของจันทบุรีทีมเยือนบอกว่านัดนี้ครับลูกทีมเพิ่งผ่านบอลลีกครับมาเมื่อกลางสัปดาห์อาจจะมีอาการล้าให้เห็นบ้าง
การวันนี้ดีจริงโดยเฉพาะเบอร์ 21 ถือว่า มากวันนี้ได้
แต่ว่าขอชื่นชมการเปลี่ยนตัวของเจ้าบ้านครับโดยเฉพาะหมายเลข
เข้าฟอร์มตัวเองมากเลยครับเบอร์ 21 ทำให้แผงหลังเราปั่นป่วน
20 พรชัย พูลผล
วันนี้
ลงมาปุ๊บก็เกมเปลี่ยนอย่างชัดเจนส่วนฝั่งกุนซือเจ้าบ้านอย่างโค้ชตือสัญญาศิริครับก็บอกว่าต้องชื่นชมนักเตะทุกคนทำได้ตามแผนที่วางไว้แม้ครึ่งแรกอาจยังไม่สามารถเจาะเข้าไปทำประตูได้แต่เมื่อกลับมาเล่นครึ่งหลังก็สามารถทำได้ดีมากขึ้นสามารถเก็บ 3 แต้มเหนือจันทบุรีไปได้ครับ
ครับต้องชมสมุทรปราการวันนี้ดีจริงๆโดยเฉพาะเบอร์21ถือว่า สุดยอดมากวันนี้เล่นได้เข้าฟอร์มตัวเองมากเลยครับเบอร์21ทำให้แผงหลังเราปั่นป่วน ทั้งเกมวันนี้ ต้องชมเจ้าบ้าน
เป้าหมายเราคือวันนี้ขอชนะ3แต้มเพื่อเป็นกำลังใจกับแฟนคลับของเรานะฮะก็คือแมตช์ที่แล้วเราก็ชนะมาคือแมตช์นี้ความทุ่มเทต่างๆเด็กเด็กเราพร้อมนะฮะวันนี้ความตั้งใจสูงนะเด็กทุกคนร่วมใจกันมากนะก็ตอนนี้ก็เราก็ เลข2เนี่ยเราก็ได้เสริมต่างชาติอีก2คนแดนหน้านะฮะแล้วก็เป้าหมายของเราก็คือทางผู้ใหญ่ขอประคองให้อยู่1ใน2ใน3นะฮะคือตอนนี้ก็พยายามทำให้เต็มที่เลข2เนี่ยคือเป้าหมายเราคือทุกแมตช์ต้อง3แต้ม
ครับผมก็กดเหมือนปลดล็อกตัวเองครับในบ้านได้ยิง แล้วก็โดยครึ่งแรกเราก็เกมก็ค่อนข้างกันนิดนึงครับเราต้องการ3แต้มในบ้าน มาครึ่งหลังเราก็ถือว่าได้เร็วเหมือนกันครับก็ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นครับผมแฟนบอลแฟนคลับชาวสมุทรปราการครับผมในละแวกใกล้เคียง สนามเอ็มพาวเวอร์นะครับก็เข้ามาเชียร์ครับแฟนคลับเป็นแฟนที่น่ารักทุกคนครับสุดยอดครับเชียร์ไม่มีหมดครับ
ครับตอนนี้จบเลกแรกแล้วนะครับกับดิวิชั่น2โซนภาคตะวันออกปรากฏว่าสมุทรปราการครับคว้าอันดับ 4 ไปครองนะครับตอนนี้มี 18 แต้มห่างจากฝูงตราด FC อันดับ 1 มี 31 แต้มอยู่ถึง 13 คะแนนจาก 11 นัดเท่ากันตราดถือว่าเป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ของโซนภาคตะวันออกนะครับจากผลงานสุดแกร่ง ไม่แพ้ทีมใดเลยในเลกแรกครับส่วนจันทบุรีทีมเยือนนัดนี้ครับจากความพ่ายแพ้มีเพียงแค่ 14 แต้มจบที่อันดับ 7 ของตารางก็ต้องไปลุยกันต่อในการแข่งขันเลก 2 ที่จะออกสตาร์ทขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ครับซึ่งคุณผู้ชมนั้นก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับกับการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น2ในเลก 2 ครับทางช่องนาว26 ครับออกสตาร์ทกันในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนนี้ศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ครับสัปดาห์ละ 3 วันนะครับ